大家好สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nano lovely ที วี นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระเป๋านักเรียนให้ทุกคนดูกันค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งกระเป๋านักเรียนที่เราจะรีวิวนะคะ เป็นกระเป๋านักเรียนของโรงเรียนเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็รีวิวกันสองแบบด้วยกันก็คือเป็นกระเป๋าที่สะพายข้างนะคะ กระเป๋าเป้ทั่วไปนะคะงั้นเราไปดูกระเป๋ากันดีกว่า และนี่นะคะก็คือกระเป๋านักเรียนของโรงเรียน เดี๋ยวเราจะรีวิวทีละอันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจากกระเป๋าสะพายข้างก่อนแล้วกันนะคะ นี่คือกระเป๋าสะพายข้างของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่าตราของโรงเรียนอยู่คืออยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นสายสะพายแบบนี้ แบบเอ้ยถ่ายรูปได้อะบ้าบอจังเลยอุ๊ยโอเคค่ะ เข้าเรื่องเนาะ ก็กระเป๋านี้นะคะ ก็คือซื้อมาในราคากี่บาทก็ไม่รู้จำไม่ได้เพราะว่าซื้อมานานมากแล้วนะคะ ก็คือรอโรงเรียนเปิดก็ไม่เปิดสักทีนะคะ ก็มันเศร้าอะเนาะ โอเคค่ะ ก็กระเป๋าใบนี้นะคะ ตรงเปิดมันจะไม่ได้เป็นซิปนะ มันจะเป็นแบบไอ้แปะๆแบบเนี้ย ใช่ ข้างในนะคะก็ใส่ของได้เยอะ เวลาไปส่งงานอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าข้างในด้วยนะคะ เป็นแบบไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้เลยนะคะใช่ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกระเป๋าสะพาย โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่กระเป๋าเป้ดีกว่าค่ะ กระเป๋าเป้เนี่ยเราจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยใส่พวงกุญแจเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบความที่มันแบบเรียบง่ายเกินไป เราชอบความที่มันมีอะไรนะคะ แต่ว่าความจริงก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ ใช่ตาดานี่คือกระเป๋านักเรียนของโรงเรียนเรานะคะ ที่เป็นกระเป๋าเป้ ข้างหน้าก็จะเหมือนกันทั้งสองกระเป๋าเลย ก็คือมีตราของโรงเรียนนะคะใช่และนี้ก็คือเราใส่เป็นพวงกุญแจดาบพิฆาตอสูรเข้าไปนะคะค่ะแล้วเราจะมารีวิวจากข้างหน้ากันก่อน ข้างหน้าและข้างหลังกันก่อนเลยนะคะ ข้างหน้าก็ข้างๆเนี่ย ข้างหน้าก็จะไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแค่กระเป๋าเล็กหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่ใส่น้ำปกติทั้งสองอันเลย ฝั่งหนึ่งอาจจะใส่น้ำฝั่งหนึ่งอาจจะใส่ร่มก็ได้นะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นปกติเหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ว่าพิเศษหน่อยก็คือจะมีสำหรับใส่บัตรด้วยนะคะเผื่อเราอยากจะใส่การ์ดอะไรหรือว่าอยากจะใส่แบบเงินใส่บัตรประชาชนสำรองอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะงั้นเรามาดูกระเป๋าข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะและนี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าข้างในนะคะ เปิดมาก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็ข้างในนี้นะคะจะมีช่องสำหรับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ของได้ด้วยนะไปเราจะมารีวิวด้านในกันนะคะ ที่เป็นอันใหญ่นะคะ เปิดเลยชุบก็ค่อนข้างที่จะว้าวค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะในการแบบว่าใส่แล็ปท็อปได้อะอืมมันกว้างจริงๆแบบกว้างมากๆ ใช่มันกว้างมากๆเลยนะคะ แต่ว่าข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นใส่แบบธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ไม่มีแบบว่ากระเป๋าซ้อนกระเป๋าซ้อนกระเป๋านะคะ ไม่มีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกระเป๋าเป้โรงเรียนเราเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ไอ จี ของเราด้วยนะคะ ด้านนี้เลยนะ นี่คือ ไอ จี ของเรานะคะ โอเคค่ะ และถ้าโรงเรียนของใครเนี่ยมีกระเป๋าแบบไหนนะคะสามารถมาแบ่งปันกันได้ แล้วก็คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย